การฮั้วสวผมไม่พูดไปได้วันนี้เนี่ยการฮั้วสวไม่ใช่เรื่องที่อยู่ในลิ้นชักอีกต่อไปแล้วมันออกมาทั่วประเทศไทยทุกคนเขารู้แล้วว่าไอ้สวชุดนี้เป็นชุดของพรรคภูมิใจไทยและตลกมากการลงคะแนนเสียงรับรองตัวแทนผู้สมัครปปชรู้สึกจะรับรองคนเดียวใช่ไหมเป็นอัยการทางภาคใต้พื้นฐานก็เป็นคนดีนะผมเช็คประวัติมาแล้วแต่มาสายของนายพิพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่มีเมียเป็นขาใหญ่อยู่ทางใต้และจำนวนปริมาณ ลายมือลายลายลายมือที่คนที่รับรองนั้นเท่ากับปริมาณใกล้เคียงมากกับสายสวที่ฮั้วที่กำลังถูกเรียกตัวไปพบหนึ่งร้อยสามสิบหกเสียงประมาณนั้นมันอะไรจะบังเอิญอย่างนี้ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ตอนนี้เนี่ยทางกกตร่วมมือกับ ดี เอส ไอ นั้นกำลังทำคดีนี้อยู่ใกล้จะจบแล้วเข้าใจว่าประมาณกลางเดือนนี้หรือไม่เกินสิ้นเดือนนี้ก็คงมีบทสรุปแล้วว่ามีฮั้วจริงหรือเปล่าหลักฐานที่เห็นอยู่นี่ฮั้วจริงๆมีหมดกำลังรอที่จะเรียกเนวินชิดชอบเข้ามาเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาเขาบอกจะส่งขึ้นไปหาประธานกกตส่งได้ครับแต่ไม่สำเร็จหรอกเพราะว่าคุณอธิอิทธิพรเนี่ยน่า น่าน่าสมเพชและน่าสงสารมากเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับเนวินชิดชอบเรามีประธานกกตซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับเนวินชิดชอบเจ้าของพรรคภูมิใจไทยและเรามีเลขาธิการกกตคือแสวงบุญมีซึ่งเป็นอดีตคนสนิทรับใช้ชัยชิดชอบมาท่านผู้ชมแล้วเราจะพึ่งกกตได้ยังไงมีแต่พึ่งคณะอนุกรรมการเท่านั้นเองซึ่งไม่เข้าข้างใครเอากฎหมายเป็นตัวหลักคณะกรรมการชุดนี้ที่ทำอยู่ตอนนี้ร่วมกับดีเอสไอเป็นคนดี ไม่กลัวแต่เขาทำตามหน้าที่เขาจนสำเร็จและเมื่ออนุกรรมการมีมติแล้วเห็นชอบทุกอย่างแล้วสำหรับผมถือว่านั่นคือการตัดสินเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเราพึ่งเลขากกตก็ไม่ได้แสวงบุญมีเพราะในแสวงบุญมีรับใช้ชัยชิดชอบเราพึ่งประธานกกตไม่ได้เพราะประธานกกตเป็นเพื่อนสนิทของเนวินชิดชอบ คุณอิทธิพรครับคุณอายบ้างหรือเปล่าเนี่ยคุณเนี่ยมาจากสายกระทรวงการต่างประเทศคุณมามั่วสุมกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเลยนะคุณไม่ต้องกังวลครับเรื่องนี้เนี่ยมันเข้าไปสู่กระบวนการแล้วหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าอนุมีมติยังไงแล้วคุณไปยกเลิกเขาไม่ได้แต่วันหนึ่งฟ้าเปลี่ยนสีขึ้นมาผมอยากให้มีคนเช็คบิล เลขากกตแล้วก็เช็คบิลประธานกกตเอาให้มันเหมือนคดีสามหนาห้าห่วงของพลตำรวจเอกวาสนาที่ต้องติดคุกติดตารางเขาบอกว่าภายในมิถุนายนนี้แล้วเนี่ยคณะอนุกรรมการอนุของกกตที่ตรวจสอบเรื่องนี้พร้อม ดี เอส ไอ จะสรุปเรื่องละถ้าใครสนใจนะจะเข้าชื่อเรียกร้ององค์คณะองคมนตรีประธานองคมนตรีให้ พิจารณาด้วยความรอบคอบตามหลักฐานที่มีอยู่ และชี้ช่องทางให้เรียกหลักฐานเพิ่มเติมได้บอกผมมาผมต้องการคนที่เป็นนักวิชาการที่เห็นด้วยกับผมอาจารย์มหาวิทยาลัยคณะนิติศาสตร์นิติศาสตร์ หมอพยาบาลคนที่มีชื่อมีเสียงถ้ายังรักความเป็นธรรมรักความยุติธรรมอยู่มาร่วมกันเข้าชื่อเรียกร้องส่งผ่านท่านราชเลขาพลอากาศเอกพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขผมยังเชื่อว่าท่านราชเลขาได้รับแล้วจะรีบส่งไปที่องคมนตรี ท่านคงไม่กักแต่ถ้าท่านกักไม่กักภายในเจ็ดวันหลังจากส่งแล้วสิบสี่วันหลังส่งแล้วเราจะทำจดหมายไปถามเป็นทางการมีคนเตือนผมบอกว่าไม่สำเร็จหรอกช่างมัน แต่ขอให้ได้ทำใช่ไหมท่านผู้ชมเห็นด้วยผมไหมขอให้ได้ทำจะได้ไม่เสียชาติเกิดเพราะความจริงมีหนึ่งเดียวขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่สมัครมาเป็นสมาชิก sondhitalk ใน YouTube ใครยังไม่ได้สมัครสามารถช่วยสนับสนุนได้วิธีการกดคำว่าสมัครลงไป เสียค่าสนับสนุน รายการเพียงเดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น สำหรับแฟนๆที่มีปัญหาการสมัคร สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอท sondhitalk